ครับ สวัสดีสมาชิกนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาขายสินค้านะครับค้างสต็อกนะครับ จะเป็นกล้อง scope ของ Discovery นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น วี ที แซด สาม ขีดสิบสอง คูณสี่สิบ นะครับ ย้ำก่อนนะครับ สินค้าเป็นของใหม่นะครับ มือหนึ่งแกะกล่องนะครับ มีรับประกันสินค้านะครับ ย้ำนะครับ สินค้ามีตัวเดียวเท่านั้นนะครับ ย้ำสินค้ามีตัวเดียวชุดเดียวเท่านั้นนะครับ ของใหม่มือหนึ่งแกะกล่อง บอกราคาไปเลยนะครับผม ปกติราคาตลาดทั่วไปจะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ วันนี้ไม่ขายนะครับ สองพันแปดร้อย ไม่ขาย สองพันเจ็ดร้อย ไม่ขายนะครับ อ่า ราคา สองพันห้าร้อย บาทไม่ขายนะครับผม ลูกค้าสามารถไปเช็คราคาที่แอป Lazada Shopee ตามเพจต่างๆได้เลยนะครับ สองพันสี่ร้อย บาทไม่ขายนะครับ วันนี้นะครับจะขายเพียงราคา สองพัน บาทจะส่งฟรีแบบโอนนะครับ เก็บปลายทางบวกเพิ่ม หนึ่งร้อย บาทนะครับ จาก สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทไม่ขายขายเพียง สองพัน บาทจะส่งฟรีแบบโอน เก็บปลายทางบวกเพิ่ม หนึ่งร้อย บาทนะครับ สินค้าเป็นของใหม่มือหนึ่งนะครับ วันนี้ไม่ได้บอกสเปคนะครับผม อ่าให้ดูตัวนี้แล้วกันนะครับ หลายท่านคงจะรู้สเปคตัวนี้แล้วก็ราคานะครับ เบื้องต้นนะครับ ย้ำสินค้ามีตัวเดียวของใหม่มือหนึ่งมีรับประกันสินค้า จากราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทไม่ขาย ขายเพียง สองพัน บาท รวมส่งฟรีแบบโอน เก็บปลายทางบวกเพิ่ม หนึ่งร้อย บาทนะครับ มีรับประกันสินค้านะครับ สนใจสินค้าติดต่อที่ ไลน์ นะครับ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด หก สี่ สาม เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ สามารถไป search ดูสเปค แล้วก็ราคาตลาดได้เลยนะครับ ราคานี้หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วครับ รับประกันได้เลยครับ ขอบคุณครับ